รายงานความคืบหน้าของ การปลูกทุเรียนในชุดดิน ที่เป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ค่อนข้าง เหนียวมากที่สุดนะครับ เพราะว่าดินนี้เอามาจาก ก้น สระนะครับ ขุดมาแล้วก็เป็นดินชั้นล่าง แล้วก็เอามากองนะครับ แต่เราจะแก้ไขในสเต็ปต่อไป เราจะเอาดินพื้นนาขึ้นมานะครับโดยใช้แมคโครนะครับ แต่วันนี้เรามา ตรวจนะครับว่ามีความชื้นหรือว่า มีน้ำ ที่ต้องให้หรือว่าต้องหยุดนะครับ วิธีของเราก็คือจะขุดนะครับ ขุดลงไป ประมาณ20เซนนะครับ ขุดลงไป20เซน
เนี่ยเปียกครับ
เปียกไหม
เปียกครับ
ขุดลงไป20เซน น้ำเปียกอยู่ เพราะฉะนั้น คือ ระบบน้ำเนี่ย ด้านล่างเปียกก็จริงนะครับ แต่ รากทุเรียนเขาจะวิ่งบนผิวใช่ไหมครับจึงมีการใช้แกลบ โรยรอบๆนะครับ ถึงแม้จะเปียก แบบนี้ใช่ไหมครับ ในช่วง เช้าหรืออะไรเงี้ย เราก็ควรให้บ้างเพื่อให้ดิน
ครับ
ผิวดิน เปียกนิดนึง
ครับ
ให้สักนิดนึง
เช้าผมให้10 นาที
ถ้าเปียกอย่างนี้ แสดงว่าเราให้5นาที10นาทีได้
ครับ
เพราะเราต้องการให้ดินผิวดินประมาณสักเซนสักนิ้วหนึ่ง
ให้มีความชื้น
ใช่ นะ
ครับ
วิธีการให้น้ำ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น รากตะขาบหรือว่ารากผิวดิน เขาก็จะแห้งด้วย ใช่ไหม
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการเลี้ยง ให้ราก อากาศ ได้มีชีวิตอยู่
ครับ
ได้รับน้ำ แต่เราไม่ได้ให้เยอะ
ครับ
ถ้าขาดน้ำ20เซน ถ้าขุดลงไป ปรากฏว่า มัน ไม่สามารถปั้นได้
ครับ
จับบีบแล้วก็ปล่อย ดินจะแตกตัวเนี่ยแสดงว่าต้องให้น้ำละ เวลานั้นเราให้น้ำ30นาทีหรือว่า45นาทีหรือว่า1ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ ช่วงเวลานั้นน่ะคือการให้น้ำมากตามปกติแต่ให้น้ำเลี้ยงรากตะขาบ หรือว่ารากชุดอากาศบนผิวดินมีความจำเป็น
ครับ
ต้องให้ทุกวัน
ครับ
อย่างน้อยที่สุด5นาทีเนาะ
ผม ผมให้ทุกวันตอนนี้ให้ตอนเช้าพอ9 โมงผมก็เริ่มให้เลย ให้10 นาทีเป็นแปลงไป แต่
10 นาที
ถ้ามันไม่พอแดดมันเยอะอย่างนี้ผมว่าจะให้ตอนเย็นอีกสัก5 นาที
เพื่อ
เพื่
พยุงชีวิต
อให้
รากอากาศ
หน้าดินมันจะได้ชื้นไว้
รักษาผิวดินให้ชื้น
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะครับวิธีนี้ก็ แปลงชำกลางก็ดูด้วยนะครับ ต่อย กับสุวรรณาก็ดูด้วยนะครับว่า อย่างน้อยที่สุดเราให้ทุกวันดีกว่า
ครับ
ที่ผิวดิน
ครับ
นะ
ผมก็ให้ทุกวันตอนเนี้ยแต่ให้วันละครั้ง
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาอย่างว่านี่แหละ ยังต้นเล็กอยู่แล้วก็ดินยังไม่
มันอากาศร้อนเลยว่าวันนี้ว่าจะลองให้ตอนเย็นดูอีกสักแป๊บ5 นาที
แล้วที่เขาปล่อยน้ำเข้ามาเนี่ย มีผลไหม ถ้า
ไม่มีผลครับน้ำเข้ามาได้หน่อยเดียวผมไปปิดไว้แล้ว ครับ มันซึมมาเฉย
แต่ถ้าน้ำเข้ามาที่พื้นเนี่ยก็เป็นผลดีนะ ทำให้ความชื้นสัมผัสดี
ๆดีไหม ถ้าดีผมจะได้ปล่อยเข้า
ดี จะได้ไปหาแปลงอื่นด้วย นะ
ครับ ถ้าดีผมจะได้เปิดเอาเข้าสระแล้วก็เอาเข้านู่นได้หมดนี่ก็เปิดเข้าได้
เปิดเข้าตรงนู้นด้วยนะ
ครับ
เขาจะได้มีความชื้นสัมผัส
เราไม่ให้
มันไม่ได้ท่วม
ดินมันแห้งเกินไปดีนะแต่ไม่ให้มันคว่ำให้มันเลี้ยงหน้าดิน
เลี้ยงหน้าดิน แตกระแหงแบบนี้
ครับ
เราปล่อยให้น้ำเข้ามา
ผมว่าจะถามแล้ววันนั้นว่าเอาน้ำเข้านาสักหน่อยไหม
ลองเดินไปไหม
อันนี้เขา
เขาหยุดไปแล้วเหรอ
หยุดไปแล้วน้ำเขาเปิดปล่อยลงคลองอันนู้นรอให้มันคว่ำนั้นมาก่อน เราเอาเข้าได้อีก
พอน้ำเข้ามาในช่วงพื้นนาจริงเนี่ย
มันจะได้มีความชื้นนะ
จะได้เกิดความชื้นสัมผัส
ผมก็จะถามอยู่ว่าเอาน้ำเข้านาไหม
แต่เอาเข้ามาเยอะเกินก็หญ้ามันจะขึ้น ใช่ไหม
อย่างนี้ต้น
เราก็เอาเข้ามาทีหนึ่งเราก็ปล่อยให้ความชื้นหายไปมันก็ยังมีความชื้นอยู่
ครับ
นะ
มีหน่อด้วย
มุมนู้นเนี่ยที่ว่า ต้น เข้ามาว่าไม่ค่อยงาม
เนี่ย ลองตรวจต้นนี้ดู สุ่มตรวจ ความชื้น ของน้ำดู ว่า20 เซนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ
เนี่ย
นี่นะครับ
ดินผมว่าประมาณนี้มันจะพอดีนะ ถ้ามันแฉะไปมันจะไม่ดี เนี่ย เนี่ยมันก็ชื้นอยู่เห็นไหม
ใช่
เพราะว่าผมว่าให้เยอะไปมันจะแฉะตอนนั้น
ลองขุดตัดดิ
นะ
ขุดตัดดูผิว ว่าขนาดไหน
เมื่อกี้เจอรากมันมาเนี่ย
เออ
เจอรากทุเรียนเดินมาเนี่ย
เออ มีราก
รากมันเริ่มเดินออกมา
เออ
เราไม่อยาก
ความชื้นขนาดเนี้ยดี
ครับ เพราะว่าตอนแรกผมให้วันละ2
อืม
รอบนั้น มันเหลืองเหลืองแล้วใบมันจะห่ออยู่เงี้ยเหี่ยว
อืม
พอดีพอผมงดวันละครั้งมันก็ดีขึ้น
อืม
ผมเอ๊ะมันเกินน้ำไปเปล่ามากไปเปล่า
อ่า
มันเหลืองแล้วก็ใบก็จะตกอยู่เงี้ย
อ่า
เหมือนไม่ยืดตัวใบไม่แข็งแรง
แล้วก็แร่ธาตุมีความสำคัญ ก็ให้ปุ๋ย บ้างแร่ธาตุอะ ให้ทุก20 วัน
ปุ๋ยตัวนี้นะ
อ่า ให้ทุก20 วัน
โรยไกลๆเลยนะ
ใช่ใช่
ได้ครับเดี๋ยวใส่ให้
อืม ประมาณหางช้อนเดียวพอ
ครับ
ทุก ทุก15 วัน20 วันอะให้ตลอดอะ บางทีมันก็ต้อง มีแร่ธาตุ ถ้าไม่มีแร่ธาตุมันก็สู้
เอา สู
ธรรมชาติไม่ได้
ตรเสมอดีไหม
สูตรนี้แหละ
สูตรนี้นะ
เออสูตรนี้มันจะมีในความเขียวสูงนะ โอเค
เพราะว่าดูมันแห้งแต่มันแห้งบนเฉย
อ่า อืม
ถ้าเราให้สองรอบตอนนั้นให้วันละสองรอบผมว่ามันทุเรียนมันเหลืองไป
อืม
ใบมันก็ไม่ค่อยอ้ามันไม่ค่อยยืดตัวมันก็ห่องอไว้
อ่า อ่า
มันมากไปหรือเปล่า
เราไปตรวจแปลงนูนไหม
ดีครับแต่นู้นมันเป็นดินไอ้นั่นดี
ไปไป ดิน
หน้าดิน
หน้าดินเลย
ครับแต่ไปปลูกทีแรกใส่เก็บเยอะไงผมซ่อมไปเกือบหมดทุกต้นแล้วนะ
อืม
ตายหมดเน่า แต่อันนู้นถ้าขึ้นใหม่แล้วจะดีเลยยืนตัวได้แล้วมันเป็นดินหน้าดิน ดินเหมือนขุดออกมาปลูกฝรั่งนะ นั่นก็ ติดตัวติดยืนตัวได้แล้วดีเลยแล้วฝรั่งดินดีจัง เปิดน้ำใส่ไว้โอ้ยอย่างดีเลย ตรง
อืม
ปูน ว่า มันชื้นพอเปล่าโคกนะ ขนาดนี้ตายไหมมี ก็เปียก
ส่วนนี้จะเป็น หน้าดินแล้ว ไปสัก
ทำกลางเลยทำกลางดินจะน้ำจะซึมเร็ว สามารถเปิดได้เช้าเย็น
กลาง กลางยังไม่ได้ลองดู ไม่ได้ลอง
มันจะซึมไปพวดเลยนะทำกลาง
ไหนลองดูน้ำต้นนี้ดิ
เปียกเหมือนกันนะเนี่ย
เปียกใช่ไหม
ครับเปียก
ปั้นด้วยลูกกระสุนได้ก็
สบายมากปั้น
สบาย โอเค
แต่ดินอย่างเงี้ยถ้ามันยืนตัวได้แล้วนะโตเร็วเลย ตอนนี้
อันนี้
รากมันกำลังไอ้นี่อยู่ พอได้ไหม ความชื้น
ไม่มาก
ไม่มาก เดี๋ยวเปิดตอนเย็นอีก สัก รอบ
ลอง
ถ้าเราเปิดตอนเย็นไว้มันก็ดีเหมือนกันเนาะตอนเช้ามาเราดูโคกทุเรียนเราจะชื้นอยู่เลย
ลองดูต้นที่อยู่ในกระ
ใช่ ถ้าสภาพ เอาน้ำเข้ามา ความชื้นสัมผัสมันจะดี เนี่ย ใช่ไหม ทุเรียนก็จะ เขียวใช่ไหม สี่ต้นเนี้ย
ขี้เป็ดนี่แรงจังเลย
อะไรนะ
ขี้เป็ด กินแรงจัง เขามาพักอยู่
เนี่ยทุน เวลาเขาปล่อยน้ำเข้ามาใช่ปะ
ครับ ดินมันจะชื้นใช่
ไอจาก ไอน้ำจากพื้นดินล่างอะวิ่งเข้ามาเนี่ย ทุเรียนจะแตกยอดอ่อนเลย นะ
นี่มันเข้ามาตรงนี้ ซึมเข้ามา
ซึมเข้ามา
นี่ก็เปิดเข้าได้เดี๋ยวน้ำมีแล้วเดี๋ยวผมเปิดไว้เลย
เออเอา
ให้มันเข้าไปนาเลยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่รอ นี่แหละอยู่ ใกล้น้ำดีอย่างนี้แหละ เดี๋ยวถ้าปล่อยแห้งๆอย่างนี้มัน ความชื้นสัมผัสมันน้อย เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีก็นู่นละวี ฝรั่ง จากการสังเกตนะครับ ตั้งแต่ปลูกทุเรียนมาประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับ เท่าที่ดู ทุเรียนน่าจะมีการขาดธาตุอาหารบ้างนะครับ เราได้ทดลองทดสอบ การใช้ปุ๋ยทุเรียนเล็ก ในแปลง น้ำอ่างนะครับพบว่าวิธีที่ดีที่สุดคือให้ ประมาณ 15 หรือ 20 วันครั้งนะครับดีที่สุดแต่อัตราการใช้ก็คือ ให้แค่1หางช้อน นะครับ โอเคครับ โรยรอบห่างประมาณ1ศอก1หางช้อนนะครับกระจายไป นะครับ เพราะว่าเขา ยังเล็กอยู่นะครับ ให้เขาไม่ขาดแค่นั้นเอง นะครับแค่นี้ก็ทั่วนะครับ หลังจากนั้นปุ๋ยก็จะซึม ลงไปในดินนะครับ ทุก 15-20 วัน ให้ทั่วแปลงเลย
ครับ
สูตรเคมีก็เราเลือก 2577 นะครับซึ่งมีไนโตรเจนสูงนิดนึง นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ พอได้นะครับ หรือจะ 1688 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับ รูปแบบที่ท่านเห็นนี้เป็นรูปแบบ ของต้นแบบที่จะ ปรับ สภาพดินปรับ ระบบ ภายในสวน ทุเรียนปลูกใหม่สวนตะเบ็ดนี้นะครับคือเราจะเอาแมคโครขุดนะครับเป็นร่องน้ำเพื่อ ให้ หน้าดินขึ้นมาช่วยให้ทุเรียน หลังจากนั้นเราก็มีการปลูกฝรั่งเพื่อเป็นการสร้างรายได้นะครับระหว่างที่ รอผลทุเรียนนะครับ ในการขุด เราใช้แมคโครเล็กนะครับ ขุด ดินขึ้นมา ทั้งสองข้างนะครับ ก็ได้ร่อง ความกว้าง ประมาณสัก 3-4 เมตรได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าร่องห่างของทุเรียนนี่7 เมตรนะครับ ขุด ขึ้นมานะครับ กลายเป็น พื้นที่ร่องนะครับ ถ้าขาดน้ำเราก็จะเอาน้ำเข้ามา
ครับ
ในร่อง รูปแบบนี้ก็ จะสร้างรายได้แล้วก็ ส่วนการปลูกฝรั่งก็มีการรองก้นหลุมไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ หงเป่าสือนะครับ แล้วก็ส่วน ในการให้ ให้ปุ๋ยให้น้ำ เราจะให้ ทุกวัน ไอ ให้น้ำทุกวัน วันละประมาณ30นาที
ฝรั่งนะ
ใช่ ให้น้ำ เหมือน ทุเรียนหรือเปล่า
ตอนนี้ผมเมื่อเช้าผมก็ให้ไป10 นาทีเหมือนทุเรียน
10นาทีให้เหมือนทุเรียน
แล้วก็จะให้ตอนเย็นอีก
อ่าอ๋อฝรั่งนี่จะเสริม
ครับ
ให้ตอนเย็น
ให้ตอนเย็นด้วย
อ่า
เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่
อ๋อ ครับก็
ดูว่าเขา
อาทิตย์แรกเนาะ
ให้อยู่ตัวก่อน
อ่า ส่วนการให้ปุ๋ยก็ให้15-20วันเนาะ
ครับ
ก็จะให้ ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง นะครับ ก็นอกนั้นก็จะมีการพ่น RD251 นะครับ ก็เรียบร้อยดีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ปลูก ขยายไปเรื่อย
ครับ
ใช้แรงงานกี่คนครับเนี่ยปลูกฝรั่ง350ต้นเนี่ย
โอ้ผมปลูกคนเดียวครับ
ปลูกคนเดียว
ครับให้แฟน
อ่า
มัดเชือกตาม ไปเรื่อย
อ่า
<laughs>
แล้วการปลูกฝรั่งนี่ หลังจากปลูกเนี่ย เราคาดว่า เราจะให้ผลผลิตประมาณอีก นานเท่าไหร่ฮะ
ที่ ศึกษามาว่า7 เดือนจะได้เก็บครับ
อืม
ปลูก7 เดือนจะได้เก็บเลยแต่นี่เราได้ต้นโตมา5 เดือนนั้นจะได้ผลแล้วนะ
อ่า ประมาณ5เดือน
ครับ
หลังจากนั้นก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งแล้วก็
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ต้องมีการ
ห่อ
ห่อให้ผิวสวยนะครับ
ครับ
วิธีห่อก็เราก็จะใช้ RD251 นะครับ เป็นตัวฉีดที่ผลนะครับ โดยใช้อัตรา ประมาณ1 ซีซีนะครับต่อน้ำ1ลิตร ฉีดไปที่ลูกเลยนะครับ
ก่อนห่อเลยครับ
ครับ ก็ประมาณ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ฉีดไปที่ลูกเลยแล้วก็มีการทำความสะอาด นิดหนึ่งแล้วก็ห่อ ทำให้ผิวสวยนะครับ
อ๋อครับ
หลังจากนั้นก็ ปลูกแล้วก็ดูทรงพุ่มแล้วตัดแต่งเอาเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เรียบร้อยดีก็ สนใจรูปแบบนี้สอบถามนะครับ 0863280914 นะครับรายงานจากสวนทุเรียนดร.กรที่บ้านแก่งนะครับ ทูนมีอะไรคุย ไหม
อ๋อไม่มีครับ
<laughs> ไม่มี <laughs> ถ้าฝรั่งออกแล้วคงจะต้องไปหาคนเพิ่มนะเนาะ
ครับก็ถ้าห่อไม่ทันก็หาคนมาช่วยห่อครับ
โอเค
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็ น่าจะเป็นวังเบนแล้วมั้ง
ครับจ้างเป็นวันเอาเวลาเรามาห่อแล้วก็
<laughs>
มา
ครับ
ห่อกี่วันให้วันละเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับครับ
ครับ
โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาเก็บความเรียบร้อยว่าปลูกฝรั่งในร่องทุเรียนสภาพเป็นอย่างไรนะครับ กล้องก็อินเสิร์ตเอานะครับ ลำลากันเลยเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี